สวัสดีครับ นี่คือโปรแกรมตัวที่ สาม หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับ syntax หรือว่าเรียนเกี่ยวกับไวยากรณ์ของภาษา Java สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ที่เราบอกว่า โอ้ เข้าใจแล้ว หรือว่ารู้แล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องหัดเขียนโปรแกรมนะหรือเราเรียกว่า programming วิธีเขียนเป็นยังไง นั้นด้วยเหตุนี้เราจึงมาฝึกเขียนโปรแกรมเยอะๆนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจ Java ถ้าอยากเก่ง Java ก็ต้องไปหาโจทย์ ไปพลิกตำราไปดูน้ำตำราไปดูโจทย์ของคนอื่น แล้วก็หัดเขียนเยอะๆนะครับ ก็จะเก่งขึ้นเป็นคนที่มีทักษะ ดังนั้นโปรแกรม สาม หรือโปรแกรมทุกโปรแกรมที่มีอยู่ในวิดีโอเนี่ยมีก็เพื่อขึ้นมาที่ให้เห็นว่าเปิดโอกาสให้เกิดการฝึกฝน ถ้าได้ฝึกฝนนะและจะเข้าใจว่าเออตัวเองนั้นเนี่ยมีความคืบหน้า หรือสามารถที่จะเขียนโปรแกรมแก้ไขปัญหา หรือคิดเป็นคิดแก้ไขโจทย์เป็นหรือเปล่านะครับ ดังนั้นโปรแกรมนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะยากโปรแกรมนี้ง่ายๆนะตัวอย่างนี้ง่ายมาก แต่ว่าก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ลงมือทำนะไม่ใช่มาเปรียบเทียบความเก่งหรือไม่เก่งครับ ดังนั้นเรามาฝึกฝนกันดีกว่า สร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะที่มีชื่อว่าตัวนี้นะครับ โปรเจกต์ขึ้นว่า compare เอาเขียนคำว่า compare ผิด compare ตัว m นะครับ compare two number เราจะเปรียบเทียบสอง number หลังจากนั้นสร้างโปรเจกต์นะชื่อโปรเจกต์ของเราชื่อว่าอะไรครับ โปรเจกต์อะไรก็ได้ที่ชื่อตั้งมา ผมตั้งว่า com dot java dot lo dot programming dot example dot program สามนะนะใช้คำว่า programming เนื่องจากว่าเราเน้นเพื่อให้สื่อสารเห็นว่าเรากำลังฝึกเขียนโปรแกรมนะถ้าเราไม่อยากจำนะเราไม่อยากใช้ความจำซึ่งจริงๆการเขียนโปรแกรมไม่ควรใช้ความจำนะเราต้องฝึกทักษะ เอาละแล้วก็สร้างคลาสขึ้นมาชื่อว่า compare two numbers หลังจากนั้นสร้าง method main ขึ้นมานะแล้วก็เตรียมพร้อมสภาพเริ่มต้นนะครับ การเปรียบเทียบสองตัวเลขเนี่ยก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากมาก เอาละถ้าใครหน้าต่างไม่พร้อมนะ ก็ปรับหน้าต่างก่อนก็ได้ จะสังเกตเห็นว่าผมอยู่ใน Java Perspective ตัวนี้นะ Java Perspective มุมมองของ Java ก็เปิดมา หลังจากนั้น Minimize ด้านข้างลงไป แล้วก็ Minimize ด้านล่างลงไป เป็นวิวทั้งหลาย ส่วนวิวที่อยู่ทางด้านซ้าย ผมเอาคอนโซลมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวก็กำลังจะดูการแสดงผลที่นี่ โอเค เอาละเมื่อเตรียมเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มเลยแล้วก็ไปกันได้เลยนะครับ เราจะรับข้อมูลสองตัวมาจากทางคีย์บอร์ด เราก็คิดถึงว่าอ๋อเราต้องใช้ class scanner และต้องใช้ class system dot in เพราะว่า system dot in นั้นนะเป็นมันเป็น input stream เป็นสายนำ Data เข้ามาทางคีย์บอร์ดนั่นเอง อ่ะ เริ่มเลยครับ scanner นะ ให้ชื่อว่า my scanner ก็ได้ scanner system dot in โอเค จะเห็นว่ามันเป็นสีแดง ที่เป็นสีแดงเพราะเราไม่ได้ import class Java เข้ามานะดังนั้นถัดจาก package เราจะ import การ import ก็คือการที่จะไปเรียกใช้ class ที่เราต้องการอยากใช้ในที่นี้ก็หมายถึง scanner ดังนั้นคำว่า import จริงๆ หมายความว่านำเข้านะแต่ความหมายที่แท้จริงก็คือว่าเราไปเรียกใช้ เราไม่ได้นำเข้ามาจริงๆ โอเค แต่เราไปเรียกใช้มันนะหรือว่าไปโหลดเอามาใช้ก็ได้ เอาละ เรื่องนั้นก็เอาไว้ศึกษาต่อไปก็แล้วกัน import java util แล้วก็ dot scanner scanner นะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะแสดงทางคอนโซลนะเพราะถ้าเราไม่แสดงทางคอนโซลนะสมมุติว่าเป็นแบบนี้ save แล้วก็ run ถ้าเป็นแบบนี้นะ start แล้วก็ end แบบนี้เนี่ย หรือว่า start เสร็จแล้วไม่ได้บอกให้เราทำอะไร เราก็คงไม่รู้ทำอะไรใช่ไหมครับ ก็คือโปรแกรมไม่ได้สื่อสารกับเรา ดังนั้นเราต้องสื่อสารบอกว่าอ่ะมันอยากจะให้เราทำอะไร ป้อนตัวเลขเราก็ต้อง มันก็ต้องบอกว่าสั่งให้เราใส่ข้อมูลเข้าไปนะถึงจะดี โอเค ดังนั้นเราก็มาแสดงทางคอนโซลว่า enter two number enter two number โอเค ซึ่งตอนนี้แหละเราก็จะเอาตัว num หนึ่งเนี่ย my scanner เนี่ยเราจะเรียกใช้ เราจะเรียกตัวเลขที่อยู่ในหนึ่งบรรทัด หรือว่าตัวเลขที่ป้อนเข้ามานะครับ เช่นเดียวกันเราก็จะเรียกตัวเลขตัวที่สอง โอเค แล้วก็ลองมาแสดงดูซินะ แล้วก็มีการตรวจสอบใช่ไหม น้ำหนึ่งนั้น เท่ากับน้ำหนึ่ง ส่วนน้ำสองล่ะ เป็นเลขอะไร ดีไหมอ่าเราลองดูซิ รันดู เขาบอกว่าให้ใส่ตัวเลขสองตัวเลขนะสองตัวเลขปั๊บหนึ่งกับหมายเลขสามสิบสามเลขอะไรก็ได้โอเคนะ เอาใหม่สิ สมมุติว่าเราใส่เลขสอง สอง สี่ สี่ แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปอีกนะ โอเคเราจะเห็นว่าไอ้เจ้าตัวหนังสือยึกยือพวกนี้เนี่ยนะมันเป็นเศษของบรรทัด นั้นเพื่อให้แน่ใจเราสามารถที่จะตัดเศษพวกนี้ไปได้ นะโดยการใช้อะไรจำได้ไหม scanner next line ถ้าใครจำไม่ได้ก็ให้กลับไปดู เรื่อง scanner นะครับ เอาละเราได้สองตัวเลขมาละทีนี้เราจะทำการเปรียบเทียบดีไหม เอออย่างหนึ่งที่เห็นก็คือว่า ปั๊บเมื่อเราเห็นแบบนี้เนี่ย เราควรจะประกาศตัวเลขเนี่ย ไว้ด้านบน นะ เพื่อให้มันเป็นเห็นว่า โปรแกรมของเราเนี่ยมีสัดส่วนดีนะค่าเริ่มต้นเท่าไหร่มีไหม เป็นศูนย์ก็ได้ เราควรจะประกาศไว้ข้างบนแล้วก็เอามาใช้ข้างล่าง อย่างนี้จะสวยกว่า นะ มันไม่ใช่เป็นกฎเกณฑ์อะไรนะครับแต่ว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ โดยปกติเราจะเขียนอย่างนี้นะเป็นธรรมเนียมก็ได้จะว่าเป็นธรรมเนียม หรือว่าเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำกันเราก็จะสร้างตัว ตัวแปรนี้ไว้ด้านบน ถ้าอยากรู้ว่ามีการประกาศอะไรเราก็มาดูด้านบน ด้านล่างก็เป็นการใช้ นะครับ เราทดสอบแล้วเนาะเรียบร้อย เราจะมาเปรียบเทียบ แล้วก็ใช้คำสั่ง if นั่นเอง เรามาลองเรียกใช้คำสั่ง if ดูซิ เราอยากรู้ว่าเลขตัวไหน ใหญ่กว่าเลขอีกตัวไหนก็สามารถที่จะ เปรียบเทียบแบบนี้ได้เลยใช่ไหม เรากำลังบอกว่าเอ๊ะเลขหนึ่ง ใช่น้ำหนึ่งมากกว่าน้ำสองหรือเปล่านะ แต่ในใน ทาง เมื่อเราเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ยโอกาส บางที ตัวเลขหนึ่ง อาจจะน้อยกว่าก็ได้ น้อยกว่าสองก็ได้ หรือบางที อาจจะเท่ากันก็ได้นะมันเป็นมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็ลองมาเปรียบเทียบดูนะ เงื่อนไขที่สองก็คือว่าถ้า มัน มากกว่า ถ้ามันไม่มากกว่ามันอาจจะ เท่ากันก็ได้ นี่การเป็นการเปรียบเทียบ ตัวเลขสองตัว ที่เท่ากันนะครับ หรือ มันอาจจะ ตัวเลขตัวที่หนึ่งอาจจะ น้อยกว่า ก็ได้นะ แล้วก็ยังมีกรณีต่างๆด้วย กรณีต่างๆด้วยซึ่งมันอาจจะ เกิดขึ้นได้นะแต่ในกรณีนี้เราเห็นว่า ถ้าตัวเลขสองตัวมาเปรียบเทียบกันนั้นเนี่ย มันก็มีสามกรณีเท่านั้นแหละอันที่หนึ่งก็คืออาจจะมากกว่า อันที่สองคืออาจจะเท่ากัน อันที่สามก็คืออาจจะน้อยกว่านะดังนั้นในกรณีนี้การเขียนแบบนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเรามาดูการใช้คำสั่ง if จะเห็นว่านี่เป็นการเปรียบเทียบเกิด true หรือ false ไหม ถ้าเกิด true ก็ทำงานอยู่ในตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิด false มันจะมาเปรียบเทียบตรงนี้ ถัดมา คือเปรียบเทียบ condition ที่สอง นะเพราะว่าภาษาอังกฤษบอกว่ายังไง if else else ก็คืออย่างอื่น ถ้า condition ที่หนึ่งไม่ถูกเขาก็บอกว่า else แล้วอย่างอื่นล่ะมาเทียบ condition ที่สอง เงื่อนไขที่สองก็คือว่าเท่ากันหรือเปล่า ถ้ามันไม่เท่ากันมันก็เป็น false ก็ ไป อย่างอื่นล่ะ else ก็มาเปรียบเทียบ condition ที่สาม เห็นไหมครับ น้อยกว่าไหม นะ ถ้ามันไม่ใช่สองกรณีแรกมันต้องใช่กรณีที่สามแล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเห็นกัน ถ้าไม่ใช่ทั้งสามกรณีอีก ก็ต้องมาที่นี่ แต่ที่จริงเนี่ยบรรทัดนี้มัน ยังไงมันก็ ไม่เห็นนะ ยังไงก็ไม่เห็นอยู่ ไม่มีวันที่จะเห็นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ดังนั้นถ้า เรามาดูท่านหนึ่งใหญ่กว่าสอง เราก็สามารถที่จะ แสดงผลได้ แสดงผลได้ว่ายังไงนะ เลขที่หนึ่ง is greater than uh, num two อาจจะบอกอย่างนี้ก็ได้นะหรืออาจจะแสดงเป็นคำว่า num หนึ่งนั้น มากกว่า num สอง อาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ โอเค อืม อาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ นะครับ หรือตรงนี้ เราอาจจะบอกว่า num หนึ่ง and num สอง are equal เท่ากัน แล้วก็เลขอะไรล่ะอาจจะแสดงตัวเลขไปว่า สิ่งที่เท่ากันนั้นมีค่าว่าอะไร ก็ลองแสดงไป อันนี้ก็ได้ เอาเวลาของเราก็ ขยับมาแล้ว เราเบรกเดี๋ยวเรามาต่อในอีกตอนหนึ่งครับ